ชีวิตของแต่ละคนมันบ่คือกันย่อนควมจนคนแคนมาแปงคาเห้ผ้ามองวิธีค้องซองบ่เห็นดังเมนเวยนนอกเข็นไฮยังด้ยางทางสายไม้ทังซอนอยู่ไก่ข้อนนอนบานเพิน่นไปสู่กับงานจนมาพ่านถึงหวังแหลกเงื่อนคาจาังฝากทังบานได้ผ่านมือพี่น้องเอ้ยหวังเพียงคือได้ถือบ้างนี่ละบนความตังห้างความสุขบัดเพื่อคนทังบานกระเจ้าพ่นทุกข์กระสุกในหัวใจผู้คาละ่ะ นี่คือแน่วหวังอ่างนี่คือท่างที่หวังกออดบางข้าวหนาวจนมาทอยังพออิ่มอยู่อิ่ม้างในอยู่เดอ้อนี่ละจังคอยเอิ่นว่าชีวิตนะพี่น้องเนาะแต่ว่าชีวิตลังเทอกลีคิดใดด้หากใจแกงบวกแห้งครับลังเทอมีกุศลบุญหากหนุนหลับนับว่างามตามคัรแล้วพอเกิดอยู่แน่วแถวทินบ้านเรืองสูงันบอยันยอ ที่ได้หาเหลี้ยงแม่เลี้ยงพอ่อหาได้พ่อนาะเก็บเมียนสีเวียนคงดอกขึ้นทั้งบ้นพูดแล้วอีแม่เอ้ย